หลังจากจัดการห่อกระฝันศพอะไรเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็เตรียมเอาเขาไปละหมาดถูกไหมครับก่อนจะไปละหมาดก็คือก็ต้องเคลียร์เรื่องหนี้สินก่อน เคลียร์เรื่องหนี้สินของคนตายก่อนซึ่ง เป็นวาญิบ เป็นวาญิบ ที่ต้องเคลียร์หนี้สินให้กับคนตายหากคนตายมีทรัพย์สิน คือถ้าเกิดคนที่ตายนะครับไปยืมเงินคนอื่นมาอาจจะยืมมาสักหนึ่งหมื่น แล้วเขามีทรัพย์สินที่ทิ้งไว้เนี่ยประมาณสองหมื่น ต้องเอาเงินคนตายไปจ่ายใช้เป็นวาญิบ ใช่ครับ อ๋อขอขออภัยครับวาญิบแปลว่าจำเป็นจำเป็นครับผมคือว่าจำเป็นต้องทำ หมายความว่าถ้าไม่ทำเนี่ย คนตายจะถูกแขวนเอาไว้ ในหะดีษนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าคนตายเนี่ยจะถูกแขวนเอาไว้กับหนี้สินที่เขามีแขวนยังไงอะไรยังไงวัลลอฮุอาลัมมันเป็นเรื่องของอิลมุลเกบโลกเร้นลับ เราไม่รู้แต่ เรารู้แต่ว่ามันไม่ดีแน่ๆแหละสำหรับคนตายเนี่ยถ้าเกิดเขามีหนี้สินแล้วไม่ถูกใช้เนี่ย เขาเดือดร้อนแน่นอนแต่ถ้าเขาไม่มีเงิน ถือว่าไม่ใช่วาญิบ ถือว่าไม่ใช่จำเป็นที่จะต้องไปยืมหนี้ยืมสินมาเพื่อชดใช้หนี้สิน แต่ถ้าทายาทสามารถจะชดใช้ให้ได้เป็นสิ่งที่ควรจะกระทำ เป็นสิ่งที่ควรจะกระทำ ก็คืออัลลอฮ์ไม่บังคับใครเกินความสามารถของเขา ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีกว่าอย่างที่อัลลอฮ์บอกว่าถ้าการที่เจ้าหนี้จะให้อภัยมันก็เป็นสิ่งที่ดีกว่าในกรณีที่ว่าลูกหนี้ไม่สามารถจะจ่ายได้นะครับ ประเด็นเรื่องหนี้สินเคลียร์เนาะ ก็คือเอาเงินของคนตายนี่แหละจำเป็นต้องเอาเงินของคนตายเนี่ยชำระเคลียร์หนี้สินให้ก่อนแต่ถ้าเกิดทายาทสมัครใจอยากจะขอเอาเงินของเขาก็สามารถกระทำได้ แต่ต้องอย่าลืมเรื่องหนี้สิน จะเป็นหนี้สินด้านไหนก็ตามนะครับถ้าไปล่วงเกินในด้านไหนก็ต้องไปขอโทษเจ้าทุกข์ถ้าไปเอายืมของอะไรมาก็ต้องเอาของที่ยืมไปคืนเขา เพราะฉะนั้นถ้าเป็นไปได้ก็พวกเราก็ควรจะมีสมุดบันทึกไว้ว่าเราไปยืมอะไรใครมาเผื่อถ้าเกิดเราเป็นอะไรไปคนข้างหลังจะมาจัดการให้เราได้ ต่อไปครับอันที่เจ็ดมารยาทที่เราควรทำก็คือดูว่าเขามีคำสั่งเสียอะไรไหม เพราะคำสั่งเสียบางอย่างมันต้องทำตั้งแต่ตอนก่อนอาบน้ำก่อนก่อนละหมาดเลยเขาอาจจะสั่งเสียไว้ให้คนที่อาบน้ำหรืออาจจะสั่งเสียอะไรก็ตามแต่คำสั่งเสียของคนตายจำเป็นต้องทำ ตราบใดก็ตามที่คำสั่งเสียนั้นไม่ขัดกับกุรอานกับหะดีษ อย่างถ้าเกิดคนตายสั่งเสียว่าถ้าฉันตายแล้วนะงานเลี้ยงของฉัน อย่าให้มันเศร้าให้เอาเพลงมาเปิด ให้มันรื่นเริงหน่อยทำไม่ได้ นะทำไม่ได้ครับเพราะถ้าเกิดเป็นคำสั่งเสียที่ฮารอมทำไม่ได้